กด subscribe channel Technical acharn หรืออาจารย์ทางเทคนิคด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้การเตือนทุกครั้งที่เราลงวิดีโอค่ะ
สวัสดีค่ะ ในทุกๆวันนี้แอปพลิเคชัน Zoom ได้โด่งดังไปทั่ว ในนี้คน 1-100 คนสามารถวิดีโอคอลร่วมกันได้ค่ะ คุณครูที่โรงเรียนมักจะใช้แอปนี้สอนนักเรียนออนไลน์ บริษัทหลายๆ บริษัทก็ใช้ทำประชุมด้วย บริษัท CERT-In หรือ Computer Emergency Response Team ได้ค้นพบว่าแอปนี้สามารถเอาข้อมูลทุกอย่างในโทรศัพท์ของคุณ หรือคอมของคุณได้ ข้อมูลที่สำคัญของคุณสามารถโดนแฮ็กได้ เว็บไซต์ CNET ของอเมริกาบอกว่าแคลิฟอร์เนียได้ทำการยื่นฟ้องศาลบนแอปแอปนี้ เขาได้บอกเหตุผลมา 3 เหตุผล เหตุผลแรกคือ แอปนี้แชร์ข้อมูลลง Facebook ค่ะ เหตุผลที่ 2 คือ แอปนี้ไม่ให้ end-to-end encryption ค่ะ ความหมายคือการที่คนสองคนคุยกันแล้วข้อมูลที่คุยกันเนี่ยจะรู้เรื่องแค่สองคน แต่ถ้าไม่มี end-to-end encryption จะรู้ไปถึงบุคคลที่ 3 ได้ค่ะ เหตุผลที่ 3 คือ ในเว็บแคมสามารถถูกแฮ็กได้อย่างง่ายดาย Washington Post ก็ได้ตรวจสอบเช่นกันค่ะ และได้รู้ว่าหลายๆ คนที่มีคลิปส่วนตัว แอปนี้จะเอาไปปล่อยในอินเทอร์เน็ต ซึ่งสามารถดูได้ฟรีค่ะ Google จึงแนะนำไม่ให้ใช้แอปนี้นะคะ German Foreign Ministry ได้แบนแอปนี้เรียบร้อยแล้ว หลังจากทั้งหมดนี้ บริษัทผลิตแอปนี้ CEO Eric Yuan ได้ให้สัมภาษณ์ เขาได้กล่าวขอโทษและบอกว่าภายใน 3 เดือนจะทำให้การดูแลปัญหาด้านการปลอดภัยดีขึ้นค่ะ บริษัท CERT-In บอกว่าถ้าคุณจะใช้แอปนี้ คุณต้องตั้งค่าในแอปให้ดีก่อน ทำให้แอปอัปเดตคุณตลอดเวลา ใช้รหัสที่ยากๆ และทุกๆประชุมให้ใส่รหัสที่แตกต่างลงไป ให้เปิด Waiting Room Feature ไว้ จะได้ทำให้คนนอกไม่สามารถเข้ามาดูในประชุมของคุณได้ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ